สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Surin Farm พาทัวร์ครับ กับบรรยากาศช่วงเช้าๆครับ เรามาอยู่กันที่บ้านโคกงิ้วครับอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับ วันนี้ครับเรามา ชมครับแม่วัวครับของ คุณน้าไพรวันฟาร์มครับ ซึ่งวันนี้ ผมจะพา มาดูครับกับแม่วัวชาโลเล่ครับ นี่ครับตอนนี้แม่วัวชาโลเล่ก็ มีอาการเป็นสัดครับ แต่เป็นสัดไม่ชัดเจนครับ สำหรับวันนี้ครับผม จะให้ความรู้ครับ และก็ เกษตรกรครับมือใหม่ครับที่เลี้ยงวัวครับ และก็ไม่รู้อาการของแม่วัว เป็นสัดที่ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไรครับ วันนี้ผมจะพามาดูแม่ชาโลเล่นะครับ หนึ่งครับ การสังเกตของแม่วัวครับที่มีอาการเป็นสัดไม่ชัดเจนครับ เรา ดูได้ครับ เครื่องเพศของเขาครับจะมีน้ำเหงือกใสๆออกมาครับ และก็ เครื่องเพศของเขาจะบานหรือว่าจะบวม แต่บวมไม่มากครับ นี่ครับจะมีน้ำใสๆออกมาครับ สองครับ แม่วัวเขาจะกินหญ้าปกติแล้วครับ แต่ เขาจะ มีอารมณ์แปรปรวนอยู่ บ้างเป็นบางเวลาครับ แต่ถ้าวัวเป็นสัดชัดเจนนะครับ แม่วัวเขาจะไม่กินหญ้าครับ แล้วอารมณ์ของเขาจะแปรปรวนครับ จะกระโดดจะ ร้องเรียก หาตัวผู้ แต่สำหรับแม่วัวชาโลเล่ตัวนี้ครับ เป็นอาการที่เป็นสัดไม่ชัดเจนครับ โดยเขาเป็นสัดมาได้2 วันติดแล้วครับ และก็วันนี้ก็ คุณน้าเปวันก็จะ ผสมเทียมครับ และอย่างที่3ครับ หางครับนี่ครับ เราสังเกตเห็นได้ชัดครับ หางเขาจะไม่ปิดเครื่องเพศครับ เขาจะ ทางออก ให้เห็นเลยครับนี่ครับ ผมจะพามาดูใกล้ๆครับนี่ครับ ทางออกลักษณะนี้ครับ บางคนนี่ เขาไม่รู้ครับว่า วัว เป็นสัดหรือไม่ หรือ เป็นสัด ชัดเจนหรือไม่ชัดเจนครับ แต่ถามว่า ลักษณะของวัวที่เป็นสัดไม่ชัดเจนเนี่ยเราสังเกตยากครับ อย่างเกษตรกรเลี้ยงวัว มือใหม่ครับ ยากที่จะรู้ครับว่าอาการของวัวเป็นสัดนี่ เป็นเช่นไรครับ นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าเป็นสัดเงียบ สำหรับแม่วัวตัวนี้ก็เช่นกันครับ สัดเงียบครับ วันนี้คุณน้าไพวันก็ได้ เอาออกจากคอกมายามเช้าเลยครับ เราต้องสังเกตบ่อยๆนะครับ บางทีก็ สัดเงียบงี้ บางทีก็ลงก็ลงปกติครับ ก็กินหญ้ากินอะไรตามปกติแล้วครับ แต่เราพยายามสังเกตที่เครื่องเพศของเขาครับ ตอนนี้ยังเป็นสัดอยู่นะครับสำหรับ แม่วัวชาโลเล่ตัวนี้ครับ สัดเงียบ เป็นสัดไม่ชัดเจนครับนี่แหละครับ ลักษณะของ แม่วัวจะเป็นลักษณะนี้นะครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กับช่อง Surin Farm พาทัวร์ด้วยนะครับ แล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ครับกับผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ